ยี่สิบห้า ผลไม้ต้องห้ามคนเป็นโรคไตควรกินอย่างระวัง สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ป่วยโรคไต ควรเลือกทานผลไม้ที่ผู้ป่วยโรคไตทานได้เท่านั้นนะคะ เพื่อที่อาการของโรคไตจะได้ไม่กำเริบค่ะ ผู้ป่วยโรคไตไม่ใช่ว่าจะสามารถทานผลไม้ทุกชนิดได้ทั้งหมดหรอกนะคะ เพราะว่าผู้ป่วยโรคไตมักจะมีความบกพร่องในการขจัดโพแทสเซียมออกจากร่างกาย โดยเฉพาะโรคไตระยะที่สี่ ระยะที่ห้า ซึ่งอาจทำให้เกิดภาวะโพแทสเซียมมากเกินไป ก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายและระบบหัวใจได้ค่ะ
โพแทสเซียมแร่ธาตุที่สำคัญที่มีผลต่อการทำงานของกล้ามเนื้อและหัวใจ ผู้ป่วยไตเสื่อมระดับโพแทสเซียมในเลือดควรน้อยกว่า ห้า มิลลิโมลต่อลิตร ผู้ป่วยโรคไตที่ควรจำกัดปริมาณโพแทสเซียมให้ไม่เกิน สี่จุดเจ็ด กรัมต่อวัน โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังหรือผู้ป่วยโรคไตในระยะท้ายๆ แม้ว่าผลไม้ทุกชนิดมีประโยชน์ในตัวเองก็จริง แต่ก็มีข้อยกเว้นสำหรับผู้ป่วยไตเสื่อม อย่างผลไม้ดังต่อไปนี้ที่มีปริมาณโพแทสเซียมค่อนข้างสูง เสี่ยงต่อสุขภาพของผู้ป่วยโรคไต ดังนั้นหากเป็นไปได้ ต้องเลือกทานแต่น้อยหรือพยายามหลีกเลี่ยงจะดีกว่านะคะ
ยี่สิบห้า ผลไม้ต้องห้ามที่ผู้ป่วยไตเสื่อมควรทานอย่างระวังมีอะไรบ้าง
มะเฟือง กล้วย ส้ม แตงโม แตงหอมหรือเมลอน มะละกอ ลูกท้อ มะพร้าว ทุเรียน มะม่วงสุก ขนุน มะขามหวาน แก้วมังกร ฝรั่ง ลำไย น้อยหน่า กีวี อินทผลัม ลูกยอ มะปราง แคนตาลูป กะท้อน ผลไม้อบแห้งทุกชนิด ผลไม้หมักดองทุกชนิด และผลไม้แช่อิ่มทุกชนิด นอกจากผลไม้เหล่านี้จะมีปริมาณโพแทสเซียมที่สูงแล้ว ยังอาจมีโซเดียมและก็น้ำตาลที่อาจส่งผลเสียต่อระบบการทำงานของไต และระบบภายในร่างกายอื่นๆได้ด้วยนะคะ และควรได้รับคำแนะนำจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการดูแลสุขภาพโดยรวม เนื่องจากในผู้ป่วยโรคไตแต่ละเคสอาจจะมีปัจจัยความเสี่ยงอื่นๆที่ควรต้องคำนึงถึงด้วยค่ะ
หากข้อมูลนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหม่มในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในการที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ